สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวมนะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีมิถุน หรือว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะ กลุ่มชาวราศีมิถุนเนี่ย เป็นกลุ่มของชาวธาตุลมนะ มีดาวประจำตัวเป็นธาตุน้ำนะ เป็นดาวพุธนะคะ เลขศาสตร์เป็นเลขสี่นะคะ กลุ่มชาวราศีมิถุนเนี่ยมีลักษณะนะเป็นบุคคลที่ มีไหวพริบปฏิภาณนะคะ มีความฉลาด มีสติปัญญาดีนะคะ แต่ว่าเป็นบุคคลที่เหมือนคิดเร็วทำเร็วนะคะ วูบวูบวาบนะคะ ไม่ค่อยที่จะอยู่กับที่นะ บางครั้งอาจจะมีสติที่ฟุ้งซ่านนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เปลี่ยนใจง่ายนะ ไม่ชอบอะ ไม่ชอบทำอะไรนานๆนะคะ เป็นคนที่มักที่จะมีศิลปะในการพูด พูดโน้มน้าวจิตใจบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ทำให้บุคคลอื่นคล้อยตามได้ มีสภาวะความเป็นผู้นำสูงและก็มีความมั่นใจในตัวเอง ในบางครั้งเนี่ยกลุ่มชาวราศีมิถุนอาจจะมีความลังเลใจนะ หรือว่ามีความขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นกลุ่มของชาวธาตุลมนั่นเองนะ เป็นคนที่ชอบในเรื่องของงานสังสรรค์งานร่าเริงนะคะ งานรื่นเริงต่างๆ กิจกรรมต่างๆ งานประสานงานนะคะ เป็นบุคคลที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ เป็นนักพูดนะ หรือว่าเป็นนักการเมืองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าใช้คำพูด พูดให้คนอื่นยินยอมจำนนนะคะ จุดแข็งของชาวราศีมิถุนเนี่ยหากมีการพัฒนาตัวเองนะคะ ให้มีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการพูดการเจรจาต่อรองเนี่ยจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในอาชีพการงานเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูนะคะดวงดาวที่มีการสถิตแล้วก็โคจรย้ายในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยนะคะ มีดาวศุกร์นะคะที่จะโคจรเข้าราศีมีนนะคะ ก็ส่งผลอะไรบ้างให้กับกลุ่มชาวราศีมิถุนนะคะ ณวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ แล้วก็มีดาวอาทิตย์นะยกเข้าราศีเมษนะวันที่สิบสามเมษายน วันที่ยี่สิบสองเมษายนก็มีดาวเกตนะคะ มีการยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะ จะมีดาวอังคารยกเข้าราศีมีน วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะ ก็จะเป็นดาวศุกร์นะในเรื่องของการเงินนะคะ ความสำเร็จความสุขความรักนะยกเข้าราศีเมษนะคะ วันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ เป็นดาวดวงใหญ่เลยทีเดียวนะคะ คือดาวพฤหัสบดีนะคะ จะมีการโคจรย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ จะมีผลอย่างไรต่อชาวราศีมิถุนนะ เพราะว่าดาวนะคะ ในเรื่องของโชคลาภแล้วก็ความรักของชาวราศีมิถุน คือดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะ ดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนนะคะ คือดาวพุธสถิตแล้วก็โคจรร่วมกลุ่มกันกับดาวราหู นะคะ แล้วก็ดาวอังคารอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยนะคะ ส่งผลอย่างไรในเรื่องของชีวิตนะคะ การดำรงชีวิตของชาวราศีมิถุนนะคะ ก็เอ่ออยู่ภพกัมมะ นะคะ ชาวราศีมิถุนก็จะมีมีประโยชน์หรือว่ามีโอกาสนะ ใช้ในเรื่องของคำพูด การเจรจาการสื่อสารนะคะ การตกลงหรือว่านะคะ เอกสารสัญญาต่างๆนะคะ หรือว่าธุรกิจการงานนะ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการพูดการเจรจานะคะ การต่อรองเทคโนโลยีการสื่อสารการต่างประเทศเนี่ยนะ นำมาซึ่งลาภผลซึ่งรายได้ให้กับกลุ่มชาวราศีมิถุนนะ หรือว่าชาวลัคนาราศีมิถุนโดดเด่นเลยนะคะ สำหรับใครที่เหมือนกับว่ามีโอกาสอ่ะ เอ่อ หยิบจับในเรื่องของการงานนะคะ ที่เกี่ยวกับออนไลน์การต่างประเทศหรือว่านะคะ หยิบจับในเรื่องของ เอ่อ เอ่อ เรียกว่างานแสดงนะคะ การแสดง เอ่อ บางคนบางท่านก็อาจจะเป็นดารานะคะ ก็เป็นดาราดังนะคะ จากโซเชียล ดาราดังนะคะ จากสื่อต่างๆได้ด้วยนะคะ โดดเด่นเลยนะ แล้วก็นะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย มี มีดาวพฤหัสบดีนะ อยู่ภพลาภะนะคะ โดดเด่นคือมีผู้หลักผู้ผู้ใหญ่นะคะ สนับสนุนเกื้อกูลนะ ช่วยเหลือในเรื่องของการงาน ตกงานก็ได้งานนะ ทำงานนะคะ ที่เกี่ยวกับข้าราชการนะคะ ก็ได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าใครที่ไปสมัครงานก็มีโอกาสได้รับนะคะ ให้เลือกไปทำงานได้ด้วยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเงินนะคะเป็นดาวจันทร์นะ สถิตอยู่ที่ภพอรินะคะ ในเรื่องของการเงินอาจจะมีในเรื่องของ เอ่อ ภาวะนะ สภาวะหนี้สินนะ สภาวะค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ทำให้กลุ่มชาวราศีมิถุนเนี่ยนะ ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของ อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของ การไปขอสินเชื่อเครดิตต่างๆไม่ผ่านนะคะ สำหรับใครคิดอยากจะเป็นหนี้นะคะ ยังไม่ใช่โอกาสของคุณนะคะ พัก พักเบรกไปก่อนนะ สักระยะหนึ่งเดี๋ยวนะคะ ในช่วงของ เอ่อ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย เนี่ยโคจรย้ายแล้วนะ จะมีโอกาสในเรื่องของนะ การเป็นหนี้เป็นสินได้ด้วยนะ สำหรับใครที่ไปยื่นขอเครดิตนะคะ แต่ก็ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ความสำเร็จความรักเนี่ยนะคะ มีดาวอังคารอยู่ภพกัมมะนะ ก็ต้องมีความขยัน มีความอดทน มีความมุมานะอุตสาหะนะ ในสิ่งที่ทำนะคะ เหมือนกับว่าจะต้องออกแรงใช้แรงนะคะ ใช้ความรู้ความสามารถ ความอดทนนะคะ ในการ สร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะ โอกาสในเรื่องของโชคลาภนะ เกี่ยวกับความรักก็มีสำหรับคนโสดนะคะ คนมีคู่ไม่ต้องแล้วนะคะ เอ่อ โดดเด่นในเรื่องของคนโสดเนี่ยจะมีความรักใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนะคะสถิตอยู่ที่ภพลาภะนั่นเอง หรือว่าบางท่านก็อาจจะเจอแล้วด้วยก็ได้ หรือว่าคนที่มีคู่ครองคนรักเนี่ย คู่ครองคนรักก็จะได้รับโอกาสในตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆนะ หรือว่าได้บรรจุนะ หรือว่าได้รับราชการนะ ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่งนะ แล้วก็นะคะในเรื่องของครอบครัวเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าการสื่อสารนะ หรือก็หรือว่าการใช้ความรักนะ ความเมตตา หรือว่าการดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวมีโอกาสที่จะพาคนในครอบครัวไปเที่ยวนะคะ สถานที่ต่างๆนะ อาจจะเป็นต่างจังหวัดนะ ต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าบางคนท่านก็เป็นต่างประเทศได้ด้วยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปเที่ยวนะ เปิดหูเปิดตานะคะ หรือว่าฮันนีมูนกันได้นะ เรามาดูนะในเรื่องของไพ่ยิปซีจะนะคะ อธิบายหรือว่าจะเล่าในเรื่องของความรักการงานการเงินโชคลาภนะคะ ให้กับกลุ่มชาวราศีมิถุนว่าอย่างไรในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ในเรื่องของการงานนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรในเรื่องของการงานของชาวราศีมิถุนนะคะ เดือนเมษายนนี้การงานนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการแสดงออกความคิดเห็นนะคะ แสดงออกถึงความรู้ความสามารถที่อาจจะไปขัดแย้งนะคะ กับบุคคลรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรือว่านะคะ ครอบครัวได้ด้วยสำหรับใครที่ทำงานนะคะ เอ่อ เป็นลูกจ้างนะคะ ก็ให้ระมัดระวังการแสดงออกความคิดเห็นนะคะ กับนะเพื่อนๆนะ หรือว่าลูกน้องหรือว่าหัวหน้านะ ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็เหมือนกับว่าฟังหูไว้หูหรือว่านะ ฟังข้อเสนอความคิดเห็นของคนอื่น เพื่อที่จะเหมือนว่าเลือกเอาความคิดเห็นดีๆ ความคิดดีๆ ไอเดียดีๆนะคะ นำมาสนับสนุนนะ ช่วยเหลือองค์กรให้เกิดความมั่นคง หรือว่านะ เกิดในเรื่องของ เอ่อ คุณภาพของการงานนะคะ ก็ระวังในเรื่องของการแสดงออกความคิดเห็น ความขัดแย้ง ความโต้แย้งนะ กับบุคคลรอบข้างด้วยนะคะ แต่ว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยนะ เหมือนกับว่าถ้างานนะที่ทำเนี่ยนะ เป็นงานที่เหมือนกับว่าเป็นลูกจ้างนะ เป็นหัวหน้างานนะคะ เป็นลูกทีมเนี่ยนะ ก็จะสามารถที่จะใช้ไอเดียนะ ที่มันแตกต่างจากคนอื่น ใช้ความรู้ความสามารถความชำนาญของตัวเองนะคะ แสดงออกถึงผลงานที่สร้างศักยภาพให้กับตัวเองนะคะ ได้อย่างนะบรรเจิดเลยทีเดียวนะ แล้วก็เหมือนกับว่าทำให้หัวหน้างานนะคะ หรือว่าผู้บริหารเนี่ยเล็งเห็นถึงในเรื่องของคุณภาพของการทำงานของคุณ แล้วก็เปิดโอกาสให้คุณได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้เป็นหัวหน้างานได้ด้วยนะคะ หรือว่านะท่านใดนะชาวราศีมิถุนที่นะหยิบจับในเรื่องของธุรกิจการงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัว นะคะ มีโอกาสเหมือนกับว่ามีคู่แข่งนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าคู่แข่งคู่แข่งอาจจะเอ่อคิดที่อยากจะทำงานนะ ธุรกิจการงานเหมือนเราหรือว่าในช่วงนี้นะ เป็นช่วงเศรษฐกิจที่เหมือนกับว่ามีคู่แข่งค้าขายเยอะแยะมากมายนะ ก็ให้นะคะอดทนหรือว่าเอ่อพยายามที่จะพัฒนาในเรื่องของสินค้าบริการต่างๆนะคะ เอาใจลูกค้านะคะ ก็จะเหมือนว่าทำให้ลูกค้าติดใจเราแล้วก็มาใช้บริการเราด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของการเงินซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ บายในเรื่องของการเงินมาขยายในเรื่องของความมั่นคง แน่นอนกลุ่มชาวราศีมิถุนนะ เป็นกลุ่มนะผู้หญิงผู้ชายที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะ เป็นผู้ที่มั่งคั่งมีความร่ำรวยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าณช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ การงาน นะคะ ส่งผลทำให้กลุ่มชาวราศีมิถุนนะไม่มีความสุขในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าอาจจะเหมือนกับว่าการงานทำให้กลุ่มชาวราศีมิถุนจะต้องเหมือนกับว่าไปโฟกัสในเรื่องการงานแล้วก็ขาดตกบกพร่องในเรื่องของความรักนั่นเองนะ ครอบครัวความสุขเนี่ยเหมือนกับว่าเออไม่มีเวลาเอาใจใส่คนรัก ไม่มีเวลาเอาใจใส่ครอบครัวหรือว่าคนรักไม่มีเวลาเอาใจใส่เรานั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับว่าเออประคับประคองกันไปนะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ ความรักนะสำหรับคนที่เป็นครอบครัวเนี่ยนะก็เหมือนกับว่ายังโฟกัสที่ในเรื่องของการงานสร้างความมั่นคงอยู่นะคะ ความสำเร็จคู่ครองคนรักนำมาซึ่งความสำเร็จในเรื่องของการงานนะ คู่ครองคนรักได้เงินตกเบิกได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะทำให้กลุ่มชาวราศีมิถุนเนี่ยเป็นคุณหญิงคุณนายหลายคนหลายท่านเลยทีเดียว หรือว่านะคนโสดก็เหมือนกับว่าได้พบเจอความรักที่สุขสมหวังได้ด้วยนะคะเออ เพราะว่าไพ่ The Sun ออกมา The Star ออกมา โดดเด่นในเรื่องของเอ่อคู่ครองคนรักอะนะคะ ถึงแม้เราไม่โดดเด่นแต่ว่าคู่ครองคนรักพาเราพาเรารวยก็ได้นะ ชาวราศีมิถุน มาดูในเรื่องของโชคลาภให้กลุ่มให้กับกลุ่มชาวราศีมิถุนนะคะ ดาวโชคลาภของชาวราศีมิถุนเนี่ยนะคะคือเป็นเอ่อ ดาวพฤหัสนะสบดีนะคะ แล้วก็เป็นดาวอังคารด้วยนะคะ ก็นำมานะชาวราศีมิถุนเนี่ยหลายคนหลายท่านอดีตนะคะอาจจะไม่เคยได้รับโชคลาภนะเสี่ยงโชคก็ไม่เคยนะถูกหวยเลยไม่เคยรวยเลยนะไม่เคยได้จากการเออ เสี่ยงโชคเลยนะก็มีนะต่อจากนี้เป็นต้นไปชาวราศีมิถุนนะคะหากมีการทำบุญหนุนนำดวงชะตานะคะอย่างต่อเนื่องจะมีโอกาสได้รับโชคลาภนะความสำเร็จนะจากเด็กนะหรือว่าเอ่อจากคนที่เหมือนกับมาจากทางไกลอะนะคะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะถ้าคุณนะทำบุญไม่ขาดนะคะเหมือนกับว่ามีโอกาสได้เดินทางนะร่วมงานบุญงานกุศลนะร่วมร่วมทำบุญนะกฐินพระป่าต่างๆเนี่ยนะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเลยนะคะเพราะว่าเป็นบุญใหญ่ด้วยนะหรือว่าร่วมทำบุญในเรื่องของการช่วยเหลือ นะคะเออสุนัขนะหรือว่าสัตว์นะคะจรจัดด้วยก็ได้นะคะ แม้อดีตจะไม่เคยได้รับโชคลาภนะคะแต่ถ้าหากคุณทำบุญไม่ขาดเนี่ยนะคุณก็จะได้รับในเรื่องของการสนับสนุนช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่คนรักนะหรือว่าลูกค้าที่มาคอยอุดหนุนคุณตลอดเวลานั่นแหละนะคะเรามาดูในเรื่องของ เอ่อความรักของชาวราศีมิถุนนะดาวความรักเนี่ยโดดเด่นมากนะคะเพราะว่าดาวความรักเนี่ยนะทำ เอ่อเป็นดาวลาภะนะคะบางคนบางท่านคนโสดเนี่ยมีโอกาสนะคะได้พูดคุยได้พบเจอความรักนะจากคนทางไกลหรือว่าได้พบเจอความรักที่มาจากในรูปแบบของสายการงานเพื่อนร่วมงานด้วยก็ได้นะคะหรือว่ามีหนุ่มน้อยนะคะคนทางไกลนะมาจีบมาคุยมาเตาะมาสานสัมพันธ์เนี่ยนะคะแต่รู้สึกว่าไม่ตรงสเปคหลายคนหลายท่านในกลุ่มชาวราศีมิถุนอาจจะมีสเปคนะมีสเปคเป็นของตัวเองไงนะคืออาจจะชอบนะผู้ผู้หลักผู้ใหญ่นะที่แบบเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีอายุมากกว่ามีความมั่นคงในอาชีพการงานมากกว่าแต่เผอิญมีเด็กมาชอบเนี้ยนะคะก็มีความคิดมากคิดเยอะอยู่นะคะฉะนั้นก็คบคุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะดูใจกันไปเรื่อยๆหรือว่าเหมือนกับว่าคบกันเป็นเพื่อนนะคะเป็นคนรู้จักไปก่อนนะคะ ความรักอาจจะยังไม่ใช่อาจจะไปเจอคนที่ชอบนะแต่สำหรับคนมีคู่ล่ะเรามาดูกันความรักของคนมีคู่เป็นอย่างไร นะคะพลังงานความรักของคนมีคู่นะคะอาจจะเหมือนกับว่าไม่มีเวลาเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเพราะว่าคู่ครองคนรักเนี่ยจะต้องเดินทางไกลนะหรือจะต้องไปทำงานนะไปบริหารไปจัดการนะไปดูแลลูกน้องนะไปทำงานต่างจังหวัดด้วยนะไปดูงานนะเป็นสายงานของเขาเขาอาจจะไม่มีโอกาสมาดูแลครอบครัวมาดูแลเราฉะนั้นนะไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจไปนะคะสำหรับคู่ครองคนรักที่เหมือนกับว่าเออคนที่มีคู่รักที่อยู่ห่างไกลอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าทำงานนะออกต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะเดินทางไกลบ่อยๆแต่ความรักก็ยังมั่นคงอยู่นะไม่ต้องกลัวว่าคู่ครองคนรักจะนอกใจหรือว่าปันใจให้หญิงอื่นชายอื่นนะคะสำหรับคนมีคู่เรามาดูนะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะแนะนำอะไรนะคะความโดดเด่นให้กับกลุ่มชาวราศีมิถุนหรือว่าชาวลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรให้กดให้กับกลุ่มชาวราศีมิถุนนะคะ อ่านะคะแปดคทา นะคะในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเจรจาการสมัครงานกันเหมือนกับว่าสำหรับใครตกงานมีโอกาสนะคะจะได้รับการติดต่อนะคะเออกลับมาให้ไปทำงานนะคะอย่างรวดเร็วเลยนะเออสมัครสมัครงานปุ๊บนะได้งานปั๊บเลยไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วก็งานที่ได้เนี่ยจะสร้างความมั่นคงนะคะ การเงินความมั่งคั่งให้กับตัวคุณนะ ขอให้คุณมีความอดทน มีความพยายามนะ มีความยึดมั่นปฏิบัตินะคะ ยึด ยึดถือหลักนะคะ ศีลธรรมนะคะ อย่าใจร้อนนะ อย่าวู่วามนะคะ หรือว่านะคะ หากใครที่เหมือนกับว่าผิดหวังนะคะ เสียใจหรือว่านะ ชีวิตยังไม่ดีขึ้นนะ โอกาสยังไม่มานะ อยากจะให้ไปเหมือนกับว่าไปสักการะไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เหมือนกับว่าอยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้จังหวัดของคุณเนี่ย เหมือนไปขอพรว่าเออลูกอยากนะ อยากได้งานที่นี่นะคะ ลูกอยากมีความมั่นคงในชีวิต ลูกอยากได้เงินช่วยเหลือ ลูกอยากมีโชคมีลาภเนี่ยนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ากลุ่มชาวราศีมิถุนจะไม่ได้รับโอกาสนะคะ ตอนนี้นะคะ แม้ว่าหลายคนหลายท่านเหมือนกับว่ามีความที่ไม่เชื่อมั่นนะ ใน บุญที่ทำนะคะ เหมือนกับว่าทำบุญมาเยอะแล้วเนี่ยนะคะ ไพ่ออกมาเหมือนว่าคุณไม่เชื่อคุณไม่ศรัทธานะคะ ในคุณธรรมใน เอ่อการทำบุญเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าทำให้กลุ่มชาวราศีมิถุนเหมือนกับ สร้างพลังลบให้กับตัวเองนะทำให้เหมือนกับว่าสิ่งดีๆไม่เกิดขึ้นนะคะ จักรวาลจึงไม่ไม่สร้างหรือว่าไม่ให้อะไรที่มันเหมือนกับคุณปฏิเสธอะนะ ฉะนั้นสร้างพลังบวก สร้างกำลังใจให้กับตัวเองมากๆนะ เพื่อที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อย่าคิดลบนะ กองนี้เหมือนพลังไพ่ออกมาเหมือนกับว่าคุณไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อในเรื่องของคุณธรรมนะ ไม่เชื่อในเรื่องของเอ่อการทำบุญเลย ไม่ศรัทธาเลยอ่ะ ขอให้คุณศรัทธาแล้วก็สร้างความมั่นใจนะ กับสิ่งที่คุณทำนะคะ บุญกุศลจะหนุนนำคุณแน่นอนนะ คลิปนี้เป็นคลิปนะ การทำนายดวงภาพรวมนะคะ ไพ่นะคะ จับได้มาแบบไหนก็จะอ่านแบบนั้น ฉะนั้นนะคะ ก็เป็นพลังงานรวมอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงก็ได้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ